สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีของส่งมาที่บ้านอีกแล้วเนี่ยแอบแกะไปเมื่อกี้ก็เลยจะเปิดให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็วันนี้ส่งมาจากร้านสำเภาทองผัดหมี่โคราช พร้อมน้ำปรุงนะคะ จากป้าอุบล วงอินนะคะ ส่งมาจากโคราช นี่ ส่งอะไรมาให้ดูสิ นี่ ผัดหมี่โคราชแบบสำเร็จ เนี่ย โอ้ย ดูดิ ชึบ หมี่โคราชแม่สำเภาทอง ให้มาเยอะมากเลยอ่ะ อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบเส้นใหญ่ อันนี้เส้นใหญ่ แล้ว มีแบบเส้นเล็กด้วยเนี่ย เส้นเล็กเป็นเส้นหมี่แล้วมีน้ำปรุงมาให้ พร้อมเลย นะคะ นี่ ขอบคุณมากๆเลย ส่งมาให้แตนกินแตนใช้นะคะ หมี่โคราชแม่สำเภาทอง นะคะ ใครที่สนใจนะ ลองไป search ดูนะ ทางอินเทอร์เน็ตนะ เขาน่าจะมีสั่งมีขายได้แหละ เพราะว่า พี่เขาไม่ได้บอกข้อมูลอะไรมา เนาะนะคะ เนี่ย หมี่โคราชสำเภาทองพร้อมน้ำปรุงป้าอุบลวงอิน 76 หมู่ 18 ตำบลตะเคอปักธงชัย นครราชสีมา น่าจะเป็นร้านขายนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้แตนเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากๆ เนี่ยรู้สึกจะมีแบบรสเผ็ดด้วยใช่ไหมเนี่ยมีรสจัดจ้านเนี่ย เขียนว่ารสจัดจ้าน มีรสเผ็ดด้วยรสไม่เผ็ดด้วยรสอ่ะ ซองสีแดงนี่น่ากินมากเลยอ่ะ น่าจะเผ็ดกว่าแน่เลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้แตนนะคะ